สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อคนที่เงียบหายไปยังรักกันอยู่ไหม โอเค ลัคนาหรือราศีของเขาหรือคุณนะคะ มี ลัคนาราศีสิงห์ ราศี กรกฎ ราศีพิจิก ราศีมังกรนะคะ แล้วก็วันที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาก็จะมี วันพุธ วันพุธพฤหัส ศุกร์ แล้วก็วันอาทิตย์ เลขที่เกี่ยวข้องก็จะมีเลขหนึ่ง เลขห้า เลขสี่ เลขหก เลขสิบ เลขแปด อ่ะ ประมาณนี้นะคะ อาจจะเป็นวันเกิดของคุณหรือของเขา หรือว่าวันที่เจอกัน หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาที่คบหากันคุยกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะ โอเค ขอดูคำใบ้เกี่ยวกับเขาและคุณหน่อยนะคะ โอเค อ่า มีคนที่ เพียบพร้อมนะคะ มีคนหนึ่งอาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้ที่เพียบพร้อมไปหมดทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบนะคะ รูปร่างหน้าตาฐานะการศึกษาคือดีทุกอย่าง เป็นคนดีเป็นคนจิตใจดีอบอ้อมอารีอ่อนโยนด้วยนะ ดีไปหมดเลยมงลงนะคะ แล้วก็มีอีกคนนึงที่ เอ่อมีใครบางคนนะคะ ที่ รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ดีพอ ยังกำลังพัฒนาตัวเองนะคะ หรือว่าพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่ อืม มีคนที่ เอ่ ติดแม่หรือรักแม่มากๆ คืออาจจะ อยู่ใกล้กับแม่หรือว่าถูกแม่เลี้ยงดูมา เช่น เอ่อ บางคนอาจจะมีแบบว่าครอบครัวแตกแยกแล้วต้องอยู่กับแม่ มีแต่แม่ที่เลี้ยงดูมาอะไรแบบเนี้ย เติบโตมากับแม่ ก็เลยจะมีความผูกพันกับแม่มากเป็นพิเศษ อืม มีคนที่ คิดมาก คิดเยอะนะคะ แล้วก็ มีความอดทน มีความพยายาม อืม มีใครบางคนอาจจะเป็นไมเกรนได้ด้วยนะ <laughs> ทำไมถึงรู้สึกไปถึงตรงนั้น คือมีลักษณะของ ไม่ ไม่อาจจะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะ ที่มีแบบ ลักษณะแบบเหมือน เอ่อ เป็นไมเกรนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นออฟฟิศซินโดรม ปวดหลัง ปวดคอ ปวดเอว อะไรแบบเนี้ย อืม โอเค ประมาณนี้นะ บางคนอาจจะเป็น เอ่อ เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว อาจจะเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ โอเค มา ต่อไป ขอดูหน่อยว่าคนที่เงียบหายไปเนี่ย คนที่คุณกำลังคิดถึงอยู่นะคะ เขา <coughs> ขอโทษนะ จำ เอ่อ คนที่เงียบหายไปตอนนี้ เขาคิดยังไงกับคุณ เขายังรักคุณอยู่ไหม อืม มีแต่ไพ่ใหญ่ๆนะ โอ้โห อืม อ่า ถ้าถามว่าเขายังรักคุณอยู่ไหม ต้องบอกอย่างนี้ว่า ถ้าตามไพ่เนี่ย เรารู้สึกว่า ถ้าเมื่อก่อน เมื่อก่อนเนี่ย เขาเคยรู้สึกกับคุณยังไง ตอนนี้ก็ยังคง รู้สึกแบบเดิม ความรู้สึกของเขายังหนักแน่น มั่นคงนะคะ คือ ต่อให้อะไรอะไรมันจะเปลี่ยนไปในชีวิตของเขา หรือความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเปลี่ยนไปยังไงอะ แต่ว่าความรู้สึกที่เคยมีให้คุณ มันยัง มันยังเหมือนเดิม ถ้าเมื่อก่อนเขา เขารักคุณ ตอนนี้เขาก็ยังรักอยู่ เอ่อ ถ้าเมื่อก่อน เขายังไม่ได้รักคุณ แต่มันเป็นแค่ความชอบ ความหลงไหลได้ปลื้มอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ แต่ถ้าถามว่าเขายังมีคุณในใจไหม มีแน่นอน ไม่ว่ามันจะเป็นความรักหรือความชอบ หรือความหลงไหลได้ปลื้มอะไรก็แล้วแต่นะคะ เรามองว่าเขาอ่ะยังมีคุณในใจ ไม่เคยลืมคุณ แล้วก็ยัง มีความรู้สึกว่าอยากจะไปต่อกับคุณอยู่นะ ถ้ามันจบกันไปแล้ว ก็อยากจะเริ่มต้นใหม่ หรือถ้าเรื่องมันยังคาราคาซังยังไม่ถึงขั้นกับ ตัดขาดกัน ยังไม่ได้มีการบอกเลิกบอกลาอะไรกัน แค่ห่างๆกันไป แค่ไม่คุยกันอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะมีการติดต่อทักทายมานะคะ เดี๋ยวจะมีการส่งข่าว เรามองว่าคนคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกล และชาวต่างชาติก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนไทยที่ไปอาศัยอยู่ต่างต่างประเทศ ไปโตที่ต่างประเทศอะไรแบบเนี้ย ก็ได้เหมือนกัน เป็น เป็นลักษณะของคนทางไกลอะที่ที่จะติดต่อมา เพราะไพ่ที่ออกมาเนี่ยบ่งบอกถึงเรื่องของระยะทางค่อนข้างชัดเจน อยู่ห่างไกลกันนะคะ อืม ยากที่จะเดินทางมาหา ยากที่จะเดินทางมาเจอ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการสื่อสารผ่านแอปพลิเคชัน อ่า ผ่านโซเชียลนะคะ อืม เรามีความรู้สึกว่าเขาอ่ะมีอะไร มีอะไรอยากจะบอกกับคุณด้วยอ่ะ เป็น เรื่องราวในใจ หรืออะไรที่ติดค้างคาใจอยู่ เช่น ทำไมเขาถึงเงียบหายไป เขามีปัญหาอะไร เขามีเหตุผลอะไร คือเขาอยากจะเคลียร์ใจกับคุณอ่ะ เดี๋ยวเขาจะติดต่อมานะคะ แล้วคุณจะได้รับรู้เหตุผล รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมอยู่ๆเขาเงียบไป ทำไมอยู่ๆเขาหายไป อืม แล้วมองดูว่าคุณจะ พอใจ ค่อนข้างพอใจกับเหตุผล หรือว่าเข้าใจเขาอะค่ะว่า โอเค รู้ละเหตุผลเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็ให้อภัยเขา พอดูว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไปต่อกันได้อยู่ มันยังไม่ขาด อืม ไหนดูซิ อืม ความสัมพันธ์เนี้ยนะ มันเป็นอะไรที่อุปสรรคค่อนข้างเยอะนะคะ เนี่ย ความรู้สึกอะ มันค่อนข้างที่จะลึกซึ้ง แต่ว่ามัน มันมีความผูกพันกัน อุปสรรคมันก็เยอะ บางครั้งมันก็เหนื่อย อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขาที่รู้สึกเหนื่อย หรือจะอาจจะทั้งสองคนก็ได้ คือบางครั้งที่เขาเงียบหายไปอ่ะ เพราะเขารู้สึกว่า เขาท้อแท้กับ กับอะไรหลายๆอย่าง คือ เช่น อาจจะมีเรื่องของระยะทาง หรือถ้าคุณคบกับชาวต่างชาติอยู่อะไรเงี้ย มันอาจจะหลายเรื่องนะคะ เช่น ศาสนา วัฒนธรรม ภาษา ความห่างไกล เรื่องของระยะทางอะไรเงี้ย เข้ามาเกี่ยวข้อง หรือสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆ เพื่อนคุณเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าสังคมที่เขาอยู่ สังคมที่คุณอยู่ อาจจะมีความแตกต่างกันมากๆ แล้วแบบ มันทำให้มีปัญหาเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ได้ จนบางครั้งเขาก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ ก็เลยอาจจะแบบว่า เหมือนกับ อืม จะยอมแพ้ดีไหม จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้อะไรอย่างเงี้ย แต่มองดูว่าเขาอ่ะไม่ได้แบบไปแล้วไปรับอะค่ะ เดี๋ยวจะมีการกลับมานะ มันเหมือนแค่ เอ่อ พักชั่วคราว พักยกเท่านั้นเองเนี่ยนะ เหมือนไปชาร์จพลัง ไปเติมพลังนะคะ เพราะเขาเหนื่อย อืม เขาเหนื่อย บางทีอ่ะอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องคุณอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นปัญหาอะไรบางอย่างในชีวิตของเขาด้วย เช่น อาจจะมีปัญหาเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือเรื่องชีวิตส่วนตัวของเขาอะไรอย่างเงี้ย จนบางทีมันทำให้เขาไม่มีแรงที่จะฮึดสู้หรือจะทำอะไร แต่เห็นไหม บอกแล้วเดี๋ยวเขาก็กลับมานะคะ อืม คือไม่ได้ไป ไปแบบ ไม่ได้หายไปตลอดกาลนะคะ ไม่ได้หายไปจากชีวิตของกันและกัน บางคนเนี่ยคุณอาจจะดีลอยู่กับคนที่เป็นพ่อม่ายหรือแม่ม่าย มีครอบครัวอยู่แล้วอะไรแบบนี้นะคะ อืม หรือเคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว อ่ะ ก็ เขาอาจจะ ต้องไปเคลียร์ ต้องไปจัดการเรื่องของครอบครัวเขา ครอบครัวในที่นี้ก็อย่างที่บอกนะ เขาอาจจะเป็นพ่อม่ายหรือเป็นแม่ม่ายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอาจจะมีลูกก็ได้นะคะ หรือเขาอาจจะมีพ่อแม่ อะไรที่เขาต้องดูแลอะไรอย่างเงี้ย อืม นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งปัญหาของเขา หรือว่าบางคนเนี่ย ถ้าเป็นพ่อม่ายลูกติดแม่ม่ายลูกติดอะไรอย่างเงี้ย อาจจะต้องเคลียร์กับลูก เคลียร์กับคนในครอบครัวก่อนนะคะ ถึงได้หายไป โอเค ประมาณนี้ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ